สวัสดีค่ะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้เหรียญป้าเดือนหัวตาเอามาเด้อพี่น้องเหรียญป้าเดือนเอามาจากกรมธนารักษ์เอามาจากกรมธนารักษ์เหรียญ50 บาทเด้อพี่น้องเหรียญ50 บาทอันนี้ป้าเดือนเอามาจากกรมธนารักษ์ที่ป้าเดือนไปแลกมามื้อนั้นล่ะเหรียญมาจากกรมธนารักษ์นี่พี่น้องป้าเดือนได้หนังสือมานำหนังสือมานำเหรียญ50 บาทเนี่ยแต่ว่าไอ้เพิ่นเฮ็ดตัวหนังสือน้อยโพดเนาะพี่น้องเนาะแทบสิบ่เห็นแต่เหรียญใหญ่อยู่ผิดตั้งแต่ตีอัน50 บาทน้อยๆหนึ่งแทบสิบ่เห็นเลยเหรียญใหญ่ดีอยู่เหรียญโปนิเกิลนี่ป้าเดือนเอามากรมธนารักษ์เหรียญได้มาหลายเหรียญอยู่พี่น้องได้มาหลายเหรียญได้มาป้าเดือนไปแลกมาแลกตามเงินเจ้าของมีล่ะผู้เขาเจ้ามีเงินหลายเขาเจ้าก็ไปแลกมาหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่แผ่นพับที่เขาเจ้าให้นี่เหรียญป้าเดือนไปแลกมาเขาเขียนว่าทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคา50 บาทเส้นผ่าศูนย์กลาง36 มิลลิเมตรน้ำหนัก21 กรัมจ่ายแลกเหรียญละ50 บาทผลิตแค่3 ล้านเหรียญหนึ่งพี่น้องผลิตแค่3 ล้านเหรียญนี่ป้าเดือนไปแลกอยู่2 มื้อเพราะว่าป้าเดือนก็บ่มีเงินได้เงินมาบัดนี้ป้าเดือนแล่นๆไปแลกแลกอยู่2 เที่ยนี่ล่ะพี่น้องมื้อแรกกับมื้อนี่ล่ะไปแลกมาได้มาอันนี้เหรียญละ50 บาทป้าเดือนไปแลกมาได้อันนี้ได้จักเหรียญเนาะนี่เนาะป้าเดือนได้มาจักเหรียญนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้มา8 เหรียญพี่น้องป้าเดือนได้มา8 เหรียญอันนี้เหรียญนี้ได้มา8 เหรียญ8 เหรียญป้าเดือนได้มา8 เหรียญนี่ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าได้มา8 เหรียญพี่น้องป้าเดือนได้มา8 เหรียญนั่นเหรียญนั่น10 บาทโอ้เหรียญนั่น50 บาทพี่น้องว่าหันนั่นอันเฮ็ดคลิป10 บาทก็ไปนำ10 บาทแล้ววันนี้ อันนี้ป้าเดือนได้มา 50 เหรียญละ 50 บาทเนาะพี่น้อง ตัวหนังสือน้อยนะ ป้าเดือนก็มองบ่ค่อยเห็น 50 บาท เหรียญละ 50 บาท ผลิตอยู่ 3 ล้านเหรียญหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผลิตอยู่ 3 ล้านเหรียญหนึ่งอันนี้ นี่ ปานนี้สิเบิดไปบุนี่ เพราะว่าเขาเจ้าไปเอา มีตั้งแต่ผู้มีเงินไปเอามาไว้เทื่อละหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ป้าเดือนบ่มีเงิน ป้าเดือนก็เลยไปแลกเอานำเขาเจ้าได้มาส่ำนี้ เพราะว่าบ่มีเงิน คันมีเงินหลายก็สิเอามาหลายคือเขาเจ้าว่าอยู่ อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เหรียญ 50 บาท ได้มาแปดเหรียญ นี่ ออกจากกรมธนารักษ์พี่น้อง เดือนก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิว อันนี้ก็เอาเหรียญใหม่ของรัชกาลที่ 10 มาให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าป้าเดือนไปได้มาแปดเหรียญ อันนี้เหรียญละ 50 บาท เพิ่นก็จำหน่ายจ่ายแลกก็เหรียญละ 50 บาทคือกันนะพี่น้อง ป้าเดือนก็ได้มาแปดเหรียญ บ่พอ 10 เหรียญดอกพี่น้อง เพราะว่าเงินบ่มี ได้ส่ำนี้ล่ะ เอาตามกำลังทรัพย์เฮามีเนาะ ส่ำใดก็เอา พอได้เป็นที่ระลึก เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อ เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสุขคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อันนี้เหรียญที่ป้าเดือนไปแลกมา ป้าเดือนได้มาแปดเหรียญ นี่ พี่น้อง เพิ่นผลิตอยู่แค่ 3 ล้านเหรียญเอง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ